สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้จะมาเปิดตัวละครระดับหัวหน้าหน่วยเคียวราคุซุนซุย โดยการเสีย หมื่น หยก มาดูกันว่าเราจะเกลือไหม แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง Nnextch ไป สอง ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Nnextch กับเกม Bleach Immortal Soul เนี่ยครับสำหรับใครที่ได้รับชม intro ไปนะ คือวันนี้เราจะมาเปิดตัวละครใหม่อย่างเคียวราคุซุนซุยนะครับด้วยการเสีย หมื่น หยก มาดูกันว่าวันนี้ผมจะเกลือไหม แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Nnextch ไป สอง ล้าน sub ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเรามีเหลือสมาชิกเพียงยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น One Punch Man ROV สามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay เนี่ยครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับ มาครับก่อนอื่นนะครับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ด้านล่างนะครับเป็นโปรแกรม เอ็กซ์ เซเว่น Game นั่นเองเนี่ยพอเรากดเข้าไปที่ลิงก์เนี่ยเราก็สามารถทำการดาวน์โหลดโปรแกรมมาได้เลยนะเออพอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยเนี่ยเราก็ค่อยทำการดาวน์โหลดเกม Bleach Immortal Soul เนี่ยแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะหาเจอนะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งนะเออเป็นเกมที่ดีเลยแหละคือเข้าโปรแกรมไปปุ๊บเนี่ยคุณจะเจอ Bleach เลยนะครับคุณก็สามารถดาวน์โหลด Bleach เนี่ยแล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จเนี่ยแล้วก็ทำการอัปเดตเนี่ยแล้วก็จะสามารถเข้าเล่นได้เลยนะส่วนใครที่อยากเล่นกับผมนะครับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสิบห้า นะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องไปโหลดที่ เอ็กซ์ เซเว่น Game ก่อนเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ด้านล่างเนี่ยครับมาครับเราก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับแล้วกดมาที่หน้าสุ่มเนี่ยครับแล้วกดมาที่ซุนซุยอะตอนนี้ผมมีที่สุ่มอยู่เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบห้า อันเนี่ยแล้วก็หยกอีก เก้าพันเนี่ยรวมแล้วก็ประมาณหมื่นกว่าหยกนะเกือบหมื่นสองเนี่ยมาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะครับจับไปที่รอบแรกนะครับมา ปึ๊บโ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 บได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้เศษนะครับโอ้โหได้ตัวใหม่มานะโอเคได้ตัวใหม่มาโอ้โห โอเคตัวนี้ถือว่าแจ๋วเนี่ยระดับ เอส อาร์ เนี่ยสามดาวนะเท่ากับว่าสิบใบแรกนะเราได้ตัวละครมาหมดสองตัวนะครับเดี๋ยวค่อยไปปั้นนะครับรอบที่สองต้องมาแล้วจังหวะนี้ฟึบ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 มาดูกันว่าเราจะได้ตัวละครหรือเปล่าปับปับโอเคได้ได้เด็กหัวแดงมาเนี่ยครับโอเค อันนี้รอบนี้เป็นสามดาวนะนะเท่ากับว่ารอบที่สองเราก็ได้ตัวละครมาอีกสองตัวก็จัดต่อฟึบโอเครอบที่สามไปเลย ฟึบ มาดูกันว่าซุนซุยจะออกไหมนะหรือว่าเราจะเกลือนะ <laughs> โอเคได้หยกกลับมาอยู่นี่ครับ ปุ๊บโอเคได้ได้กรมาเนี่ยครับรอบนี้เราได้ตัวละครมาสองตัวเหมือนกันนะได้เศษแดงมาด้วยนะเศษหนึ่งเนี่ยครับโอเครอบที่สามมาเลยให้รอบที่สี่รอบที่สี่ต้องมาแล้วซุนซุยนะเออจะได้ไม่ต้องล้างตู้นะครับ <laughs> จะได้ไม่ต้องล้างตู้นะเดี๋ยวรอก่อนเนี่ยครับตอนนี้กำลังวิดพื้นอยู่เนี่ยครับกำลังวิดพื้นหรือว่ากำลังอยู่ที่หน้าโหลดอยู่นะอ่ะ ปึ๊บ อ่ะมาแล้วเนี่ยฟึบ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 มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้ตัวมานะเป็นอินโนเอทเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเราสามารถเอาเศษไปยัดตัวละครของเราได้นะครับเดี๋ยวก็ได้หยกมาคืนเนี่ยโอเครอบที่ห้าเนี่ยครับรอบที่ห้ามาดูว่าเราจะได้ไหมนี่ห้ารอบแล้วนะฮัลโหลฮัลโหลห้ารอบแล้วนะซุนซุยยังไม่ออกเลยเนี่ยฟึบฟึบโอเค ได้ตัวละครมาหนึ่งเฮ้ยตอนนี้เราสามารถทำได้ได้ซุนซุยมาสามสิบเศษแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลยนะโหไม่พอขาด ขาดนิดนึงไม่พอทุกคนขาดอีกหน่อยนึงโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับเศษไปก่อนนี่ครับมาดูกันว่ามันจะหลอมได้หรือเปล่านะเพราะว่าผมก็จำไม่ไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้นะมันนานแล้วแต่ผมอะเคยเล่นตอนอยู่ใน store ไทยเนี่ยแต่ว่าตอนเนี้ยมันปิดไปแต่จริงๆคือผมชอบผมชอบการดำเนินเนื้อเรื่องของเกมนี้นะแล้วก็ภาพมันสวย <laughs> ภาพมันสวยภาพมันคมชัดเนี่ยมันไม่เหมือนภาพที่ผมเล่นล่าสุดที่ทำคลิปลงช่องนะเพราะว่ามันเป็นภาพสามมิติแล้วมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะสำหรับผมนะเออแต่คือภาคเนี่ยคือมันสนุกอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถหลอมเย้ <laughs> ได้มาแล้วครับเคียวราคุซุนซุยนี่ของแท้ของแท้แน่นอนนะครับเซิร์ฟเวอร์ห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวเราจะมาปั้นซุนซุยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมนะใครที่อยากเล่นนะครับผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ด้านล่างเนี่ยคุณสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคือ เอ็กซ์ เซเว่น Game เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่ Bleach เนี่ยเขาก็มี One Punch Man เซิร์ฟจีนย่อมีนารูโตะมีวันพีซนี่ครับมีเกมต่างๆมากมายเนี่ยให้เราเลือกนะเผื่อใครไม่อยากเล่น Bleach เนี่ยครับอาจจะอยากไปเล่นนารูโตะอยากไปเล่นวันพีซอยากไปเล่นดราก้อนบอลเนี่ยก็สามารถไปค้นหาเกมได้เลยนะครับที่ เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับที่สำคัญคือตอนเนี้ยเขามีโปรแกรมที่สามารถช่วยให้เราเล่นได้คือมีโปรแกรมแปลภาษาแล้วด้วยนะครับแล้วก็ทั้งระบบ iOS ทั้ง Android เนี่ยคือรองรับได้ทั้งหมดสองระบบเลยนะสามารถไปโหลดกันได้นะนี่ผมเล่นในโปรแกรมจำลองก็ใช้ได้นะครับสำหรับ เอ็กซ์ เซเว่น Game นะอ่ะทีนี้ผมจะมาปั้นในส่วนของซุนซุยนะครับเดี๋ยวผมขอยัดเลเวลก่อนอ่าเราต้องยัดเลเวลก่อนเดี๋ยวผมจะพาไป test เนี่ยว่าซุนซุยโมโหขนาดไหนเนี่ยแต่รอมันหมุนสักครู่หนึ่งนะโอเคมา ผมกดเร็วไปหน่อยนะครับปึ๊บมาผมจะยัดให้เท่ากับเลเวลสามสิบสามนะครับเพราะว่าเลเวลตัวละครของผมสามสิบสามนะตอนนี้นะโอเคถือว่าวันนี้ไม่ไม่ไม่ล้างตู้นะ <laughs> อ่ะแล้วก็ได้เวลามาปลดขั้นต่อนะตอนนี้ก็ทำให้เป็นกรอบเขียวเนี่ยครับปุ๊บแล้วก็กรอบเขียวขั้นสองเนี่ยปุ๊บแล้วก็ยัดต่อไปเลยนะฟึบโอเคตอนนี้เป็นกรอบฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะยัดที่เลเวล skill เนี่ยเอาให้เป็นสามสิบสามนะครับแล้วก็จัดลงทีมเลยนะโอเคตอนนี้เลเวลสามสิบสามเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะว่าผม ผมสามารถยัดไอ้นี่ได้หรือเปล่า อ่ะลืมลืมลืมยัดอาวุธนี่ครับถ้าไม่ยัดอันนี้มันจะไม่แรงนะ เราก็ต้องยัดอันนี้ด้วยโอเคแล้วก็ยัดฟื้นเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาสักถึงเลเวลยี่สิบพอนะครับเดี๋ยวแต่คลิปมันจะยาวไปไม่ใช่นะผมอยากพาทุกคนไปดูไงว่าซุนซุยของผมมันโหดขนาดไหนเนี่ยครับเออฟึบมา แต่จริงๆภาคเนี้ยสนุกนะสนุกมากนะเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เล่นเนี่ยแล้วผมก็เติมด้วย <laughs> เมื่อก่อนผมก็เล่นภาคนี้เนี่ยแล้วก็เติมด้วยนะครับแต่ไอ้ภาคล่าสุดที่เล่นเนี่ยคือมันเป็นภาพสามมิติแล้วภาพมันไม่ไม่ค่อยคมไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะสำหรับผมอะคือแล้วตัวละครมันก็แบบเป็นตัวแบบ เหมือนย้อมอะเออเหมือนย้อมมันไม่ค่อยเหมือนเกมนี้นะภาคเนี้ยคือตัวละครมันมันมันย้อมไหมมันไม่ย้อมนะตัวละครมันไม่ย้อมแล้วมันมีหลายร่างแล้วนะประเด็นอะสมมติว่าอะสมมติว่าอันนี้คือร่างซุนซุยแบบปกติใช่ไหมบางทีมันก็มีซุนซุยแบบชุดว่ายน้ำมีซุนซุยร่างแบบชายหาดซุนซุยร่างกิโมโนแล้วก็ skill มันก็แบบแตกต่างกันออกไปเลยนะมันไม่ใช่เหมือนกับแบบเอาตัวละครมาย้อมแล้ว skill เหมือนเดิมนะคืออันนี้เขาทำโมเดลตัวละครใหม่นะแล้วก็แบบว่า skill ก็ใหม่นะ skill ไม่ซ้ำกันด้วยนะเออแต่ละร่างคือมันไม่เหมือนกันนะแล้วคือตัวละครเขามีหลากหลายกว่าอันเนี้ยผมบอกตรงเลยนะสำหรับภาคนี้นะเพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมเล่นอ่ะมันมีกระทั่งแบบว่าตัวละครของดาบฟันวิญญาณอ่ะเออมันมีตัวละครของดาบฟันวิญญาณด้วยอ่ะโอเคตอนนี้ผมก็จับซุนซุยมาเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าโม้เดี๋ยวผมพาปรากฏที่ ที่หน้าตัวละครเห็นปะเนี่ยมันมีตัวละครเยอะนะเห็นปะดูดิ เนี่ย โอ้ตัวละครเยอะกว่าภาคล่าสุดที่เข้ามาผมบอกเลยว่ามีแบบ มีแทบทั้งเรื่องอ่ะเนี่ยเยอะมากนะครับตัวละครเยอะมากแล้วก็สนุกมากด้วยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดทีมเนี่ยแล้วก็พาไป test เนี่ยว่าซุนซุยผมโหดขนาดไหนนี่ซุนซุยผมยืนนี่เลยนะยืนกับอันนี้เป็นตัวตัว damage หมู่นะครับแล้วก็ให้อิโนเอะมาคอย heal นะแต่ผมไม่ แต่ผมจะไม่ปั้นอะไรเยอะนะครับผมจะพาไป test นะเพราะว่าตอนนี้ผมติดอยู่ที่ด่านเบียร์คุยานนะครับไม่รู้ว่ายืนไหวหรือเปล่านะขาดด่านสุดท้ายพอดีนะครับไม่ไม่ได้สามดาวด้วยนะผมจะลองเอาซุนซุยไป test ดูนะครับว่าไหวหรือเปล่านะผมคิดว่าผมจะต้องผ่านนะเพราะว่าซุนซุยเนี่ยเป็นตัวตีแรงนะถ้าผมจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่าเป็นตัวละครที่ล้วงหลังหรือเป็นตัว damage เดี่ยวที่รุนแรงอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า ผมก็เล่นเกมเยอะ <laughs> ผมก็เล่นเกมเยอะจริงนะผมจำไม่ค่อยได้นะครับสำหรับซุนซุยในร่างนี้นะจริงๆอ่ะผมอาจจะสุ่มกิมจอเว้ยแต่ว่ากิมจอมันหลุดตู้ไปมันหลุดตู้ไปเมื่อวานเออแล้วผมแบบยังเก็บหยกไม่พอไงหยกผมแบบยังหาไม่ทันเนี่ยผมก็เลยได้ทำการเปิดซุนซุยแทนเนี่ยก็มาดูกันว่าซุนซุยมันจะโหดขนาดไหนอย่าลืมนะใครที่อยากเล่นเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด เอ็กซ์ เซเว่น เกมไว้ที่ด้านล่างเนี่ยโอเคซุนซุยเขาหวดไปก่อนเลยหนึ่งทีโอ้โห ขนาดตีธรรมดาเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วอะแรงจัดเนี่ยอ่ะตอนนี้เรายังไม่มีลูกไฟในการตีเนี่ยเราก็โจมตีธรรมดาไปก่อนนะฟืบอิจิโกะก็ฟาดไปโบบาโบบานเนี่ยฟืบมาฝั่งมอนเนี่ยก็ไล่หัวเข้ามาบุกบักบุกบักบุกบักเข้ามานะครับบุกเข้ามาอีกหนึ่งทีนะฟืบไม่เป็นไรมาได้เวลาซุนซุยนะตีธรรมดาโอ้โหแรงจัดนะถือว่ารุนแรงเนี่ยเป็นแบบฟาดสาม step นะปาบปาบปาบแล้วดาบคู่นะไงเออดาบคู่มันก็เลยแรงเนี่ยปักเข้ามาอีกหนึ่งทีอะ ตอนนี้เราไปหวดกับพวกมอนกิกก๊อกเสร็จแล้วนะ wave ที่สองนะครับเราจะเจอกับอาบาไรนะครับอาบาไรเลนจินี่ครับฟึบแล้วก็ได้เวลา skill ไปหนึ่งทีนะครับไฮเนโกะนี่เป็นไงตัวตีหมู่ผมนะผมปั้นมาดีเนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาลูเคียเข้าไปปุ๊บนี่ครับนี่วิถีพัฒนาการเป็นไงฟึบแล้วก็ได้เวลาอิชิดะเนี่ยกระโดดยิงกระดึดเข้าไปหนึ่งทีเออแล้วก็ได้เวลาอิจิโกะเนี่ยปุ๊บนี่เป็นไง skill พระเอกนะแต่ว่าเขาเป็นบอสนะอันนี้เป็นรองบอสนะแต่ว่าเบียคุยะโหดกว่านี้จริงๆเบียคุยะอย่างโหดเลยนะ skill หมู่ด้วยนะคือผมยืนไม่ไหวนะตอนที่เจอเบียคุยะตัวละครผมตายเนี่ยก็เลยไม่ได้สามดาวเนี่ยแต่ถ้ารอบนี้ยังไม่ได้สามดาวอีกนะผมก็ต้องไปปั้นตัวละครแล้วก็มาสู้ใหม่เนี่ยเพราะว่าซุนซุยผมก็ยังดันไม่สุดเหมือนกันนะเพราะว่าผมกลัวคลิปมันจะยาวไปนะครับอ่ะตอนนี้เราโดนอาบาไลฟาสวนกลับมาเห็นไหมคือตัวละครผมตายครับลูเคียผมตายไปแล้วหนึ่งนะตอนนี้นะเหลือแค่ห้านะครับแล้วเราจะต้องไปหวดอ่ะตอนนี้ได้เวลาซุนซุยของเราเนี่ย skill นะครับฟุบนี่เป็นไงนี่ล้วงหลังล้วงหลังเป็นไงโบ๊ะหูแรงนะครับถือว่าแรงอยู่นะเออเราก็ได้เวลาอิโนเอะต้องฮิวนะจังหวะนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไหวเนี่ยฟึบมา ไปเลยฟึบตอนนี้ติดนะครับติดหน้าโหลดอยู่นะสักครู่หนึ่งนะฟึบ หมุนอยู่หมุนอยู่มันจะตายไงมันจะตายเออมันก็เลยต้องหมุนเนี่ยฟึบแล้วก็ได้เวลาครับโจมตีไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยเนี่ยเอาอะไรล่วงนะคราวนี้เราก็ต้องมาเจอกับบอสของจริงเนี่ยก็คือเบียร์คุยานเองเนี่ยฟึบโบแล้วก็หัวไปก่อนเลยหนึ่งทีอยากซุนซุยหุยแรงจัดแรงจัดติดคีนี่ครับแล้วก็นี่ครับตีไปหนึ่งทีนะครับฟบฟบฟบหูชิดาแล้วยิงแรงจัดติดคีติดคีนี่ครับตอนนี้เบียร์คุยาครับเลื่อนเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วครับแต่ว่าโดนเซนบงซากุระมานะเซนบงแล้วแรงจัดนะเซนบงมาหนาดูดิโอ้ย ดีนะยังยืนได้อยู่แล้วดูมันตีธรรมดาดิคือแรงครับแรงจัดเลยมันตีแรงจัดอะตอนนี้เราได้เวลาที่เราจะ skill คืนเนี่ยตอนนี้เราต้องฮิวก่อนนะไม่งั้นตัวละครของเราจะม่องเท่งเนี่ยเราก็ได้เวลาไฮเนโกะไปนะครับฟึบติดใบหรือเปล่าบุ๊บไม่ติดใบนะจริง skill นี้มีโอกาสติดใบด้วยนี่ครับแล้วก็ติดหน้าโหลดอยู่นะฟึบแล้วก็ได้เวลาอิชิดานะขอยิงคิดข้อหน่อยเออคีคีทุกดอกคีคีทุกดอกนะครับแล้วก็ได้เวลาอิจิโกะนะฟาดไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ต้องตีธรรมดาให้มันตายนะเพราะว่าตอนนี้ตัวละครจริงๆอ่ะถ้าลูเคียเราไม่ตายนะผมคิดว่าเราน่าจะปิดสามดาวได้นะเออผมคิดว่าน่าจะปิดสามดาวได้เย่เย่เป็นไงผ่านสามดาวด้วยเพราะซุนซุยเลยนะเออเพราะซุนซุยนะครับทำให้เราผ่านสามดาวนะนี่เราก็ได้รับของด้วยเออเป็นไงบ้าโคตรโหดนะก็เดี๋ยวผมจะ ไปปั้นให้สุดกว่านี้นะแล้วก็มีตัวละครใหม่ๆเข้ามานะผมก็จะมาสุ่มให้ทุกคนได้รับชมนะส่วนใครที่อยากเล่นเนี่ยอย่าลืมไปดาวน์โหลดข้างล่างนะผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ปักหมุดนะครับสำหรับโปรแกรม เอ็กซ์ เซเว่น Game เนี่ยโหลดมาเสร็จแล้วนะก็สามารถกดเข้าโปรแกรมแล้วก็ดาวน์โหลดเกม Bleach มาเล่นได้เลยเนี่ยมาเจอกันในเซิร์ฟเวอร์ ห้าสิบห้านั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ test แล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้รับชมจบเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่ง Nnextch ของเราไปสองล้าน sub ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม